วิธีตั้ง ปริมาณน้ำ ของแผงควบคุมตู้น้ำนะครับ สถานะไฟต้องขึ้น เวลาแล้วก็ไฟเขียวพร้อมใช้นะครับ วิธีการตั้งก็คือจะมีปุ่มอยู่ สามปุ่มนะครับ ก็จะมีปุ่ม โหมด up down นะครับ เราจะเข้าไปตั้ง ปริมาณ น้ำนะครับ เราก็ต้องกดที่ปุ่มโหมดนะครับ ไปหนึ่งครั้งปุ๊บ แล้วก็มาดูที่หน้าจอนะครับ มันจะขึ้นว่า ค่าโรงงานจะตั้งไว้ที่ร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มขึ้นไป เราก็มากดปุ่ม up นะครับ up ปุ่มตรงกลางนะครับ กดไป ถ้ากดช้าก็มันจะขึ้นเป็นสถานะเวลาเลยนะครับ ก็ต้องรีบกดนะครับ ทีนี้เราก็มากดปุ่มโหมดใหม่นะครับ อีกทีหนึ่งจะขึ้นเป็นโหมดที่หนึ่งนะครับ เอางานตั้งไว้ที่ร้อยห้าสิบนะครับ มันจะตั้งเพิ่มขึ้นไป เป็นร้อยห้าสิบห้านะครับ พอได้ตามที่ต้องการแล้วเราก็ ปล่อยไว้สักพักนะครับ เดี๋ยวเครื่องจะทำการบันทึกของมันเอง ประมาณยี่สิบวินะครับ ครับ ถ้าเป็นสถานะเวลาแล้วก็คือบันทึกเสร็จสิ้นนะครับ